เอาละครับ เราจะมาแนะนำด่านอนาคตกันนะครับ ก็มีตัวแนะนำอยู่ตัวนึงคือ ไอ้พืชเลเซอร์ครับ นี่ ส่วน พวกที่เหลือก็ ไอ้นี่ ไอ้ตัวก็น่าสนใจ เพราะพลังมันคือมันตั้งกำแพงทั้งแถวซึ่งไอ้ฟิวเนี่ยโคตรขี้โกง แล้วก็ซอมบี้ใหญ่มันจะเป็นไอ้เนี่ย เหมือนเป็นหุ่นยนต์อะมาในแบบหุ่นยนต์อะแล้วแบบ เป็นซอมบี้ที่ค่อนข้าง เป็นหุ่นยนต์ที่ค่อนข้างถึกเอาเรื่องเลย จะมี ไอ้ยักษ์นี่มันจะเป็นยักษ์หุ่นยนต์แทนนะแถมปืนเลเซอร์ได้ด้วย มันแล้วแต่อารมณ์มันเลยว่าจะยิงหรือไม่ยิง แล้วก็ด่านนี้ไอ้พวกหุ่นยนต์อ่ะมันจะไม่รับสถานะแก๊ส เนี่ยมันจะไม่รับมันจะกินดื้อเลย เนี่ยมันกินดื้อเลย พ่นก็ไม่เป็นไร มันเป็นซอมบี้ที่ข้ามทนแก๊สครับ เอาง่ายคือสโลว์ ด้วยวิธีทางเดินหายใจไม่ได้ไว้ง่าย แต่เราหยุดมันด้วยแบบนี้ได้ครับ แล้วก็ถึกซอมบี้ปกติ มันตั้งหลายถุ่มเลย แต่เราสโลว์ด้วยนี้ได้ หยุดซะ อึดมหาศาลมาแพ้สายฟ้า เนี่ยเรามันได้รับสถานเนี่ย แล้วก็ ด่าน challenge จะเยอะมากๆ คือเยอะเยอะจริงๆนะ อย่างไอ้ challenge นี่ก็น่าสนใจ พยายามให้โดนซอมบี้อย่าไปโดนพืชเราเดี๋ยวพืชเรา ดองนะ เดี๋ยวแสดงให้ ดูนี่นะเอาละ มี ไอ เห็นไอกระจกครอบๆนี่ไหมไอเนี้ยคือตัวตั้งโล่ ส่วนไอตัว ที่หน้าตาเหมือนหมวกอเมริกันฟุตบอล แต่ตัวเนี้ยคือมันผลัก พืชเราเป็นหนึ่งช่วง ถ้ามีอะไรมาขวางมันก็โดนผลักไปด้วย ถ้าตั้งทั้งแถวก็ ไอตัวหลังสุดก็จะกระเด็นหายหลุดแมปไปเลย ส่วนด้านนี้ก็คือมาปกป้อง ต้นดาวนะ แล้วก็มันยิงเป็น5ช่อง บนล่างหลังนี้ปกติแต่ ข้างหน้ายิงเฉียงแทน อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเลย ปังหน่อยเยอะๆอยากรู้ว่ามันจะกระเด็นไหม สงสัยมาแล้ว กระเด็นเว้ยแต่ว่าน้อย แถมโลชะงักด้วย หยุดเลยครับ ไปไกลๆครับ หยุดให้หมด แต่โล่มันน่าจะทนแตงโมเราไม่ไหว หยุด ขอเบิกเงินหน่อย ชิว ตั้งโลเลยตั้งโลแข่ง เอาแตงโมเราไปแล้ว ไล่อันนี้ก่อน เนี่ยปลาดาวทะเลไอ้พวกนี้ไม่ได้เลยแตงโมผมก็ด้วย คือตัวเทพๆนี่มันยิงกระสุนทั้งนั้นเลย แต่ตัวยิงทะลุนี่แทบไม่มี แต่แตงโมน้ำแข็งก็ยังน่ากลัวน่าโคตรเลย ตั้งแต่ ช่วยชีวิตไอ้ นั่นแหละ กูพูดไม่ถูกเหมือนกัน ก็มันเทพอะ เออดีนะไม่เป็นไร อย่าเพิ่ง รู้นะว่า ไปไกลเลยครับ ปลาแตบมาแล้ว ดูแสดงให้ดูว่ามันน่ากลัวยังไง เคลียร์เลย มันจะไม่หยุดเคลียร์ด้วยนะไอตัวเนี้ย เคลียร์ แต่ก็ดีอย่างหนึ่ง เคลียร์เดียว แต่ความน่ากลัว ไปจบอ่านเถอะ ก็ มีแค่นี้แหละก็ขอบคุณสำหรับรับชมครับขอขอบคุณครับ